You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อครับมาคลิปนี้ เอา Crush Gear ที่ทำสีมาให้ชมครับ นี่ ผมว่านะ ไอ้คันเนี้ย เป็นคันที่ ใช้สีเยอะที่สุด แล้วก็ยากสุดเลยครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ยากนะ ที่เป็นลายสีแดงเนี่ย มีมันมีสีเปิดอยู่นะครับ ถ้าดูใกล้ๆเนี่ย จะเห็นสีเปิดอยู่ แล้วก็ด้านบนนี้ผมไม่ได้ใช้สติกเกอร์บังนะครับ ใช้มือเนี่ย เพ้นสดๆเลย มันเลยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ ได้เท่านี้เนี่ย สีสันก็พอถูไถได้ครับ ไม่ใช่มืออาชีพ ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว ล้อก็สี silver ครับ แล้วก็ ลายที่ล้อเนี่ยเป็นสีดำใส ดำใส อันนี้ก็สีทองใสนะครับ อันนี้เป็นทองเข้ม ทองทึบ เนี่ย ทองทึบเลยสีเนี้ย ตามปงตามปีก สีดำ metallic นะครับเนี่ยดำ metallic อันนี้แดง อันนี้แดง ที โอ เอ นะครับ แดงธรรมดา สีแดง ที โอ เอ แล้วก็เคลือบด้วยแลกเกอร์ซามูไร หนึ่ง เค นะครับ เขา เขาซามูไรนี่เป็น silver นะครับ silver ของเลแลน แล้วก็ทองสีทองทึบเป็นของเลแลน เหมือนกัน ใช่เลแลนป่าวะทองทึบอะ เฮ้ย ไม่ใช่ ที โอ เอ ดิ พูดผิด มันเป็นโกเบ เออ สีของ โกเบ ใช่โกเบป่าวะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า ใช่โกเบนะครับ สีทองโกเบ สีทองทึบเป็นของโกเบ อ่า นี่พวกนี้ทองใส silver สีดำ metallic แล้วก็อันนี้เป็นแดงแก้วครับที่อาวุธเนี่ย อาวุธด้านหน้า ตรงนี้เนี่ย สีแดงๆเนี่ย เป็นแดงใส อันนี้ก็สีทอง นี่ทอง candy นะครับ ทองใส พวกล้อพวกอะไรเนี่ย ทองใส body เฮ้ย ไม่ใช่ body ดิ แชสซี แชสซีม่วง อันนี้เป็นม่วง candy นะครับ แต่มองในกล้องแม่งสึกเป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ คันนี้ใช้สีเยอะ ที่ยากก็ก็จะหลายจุดเหมือนกันยากๆเนี่ย เขานี่ก็ยากนะเนี่ยเขาซามูไรเนี่ยไอ้สี silver เนี่ยไม่เท่าไรหรอก นี่ลวดลาย เห็นลวดลายไหม ลวดลายตรงสีทองเนี่ย มันจะเป็นลายนูนขึ้นมาเล็กๆผมต้องใช้พู่กันนะครับค่อยๆระบาย จนมันเป็นลวดลายออกมาแบบนี้ แล้วก็ที่ยากอีกก็คือตรงนี้ นี่ ไอ้คันนี้ยังไม่ได้สั่งสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ยังไม่ได้แปะ สติกเกอร์มันมีแค่สามชิ้นเองมั้งมีตรงนี้ แล้วก็ข้างบน นี่ตรงนี้ที่เป็นลาย ลายแหลมๆเนี่ย อันนี้ใช้สติกเกอร์บังนะครับ ใช้สติกเกอร์บังพ่น ตัดให้เป็นแหลมๆ ตรงนี้ก็ยาก เหมือนกัน อันนี้ที่ฝุ่นแม่งเกาะแล้วเนี่ย แล้วก็ ตรงอาวุธนี่ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็มียากนี่แบบเส้นแดงเนี่ยยาก ต้องพยายามระบาย ให้มันอยู่ในลายของมันอ่ะ ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ครับ จุดที่ยากก็นี่ ลายเส้นที่เขา แล้วก็ ลายฟัน ตรงนี้ เส้นแถบด้านข้าง ค่อนข้างเก่งเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ อะไรว่าชื่ออะไรว่าลืมไปแล้ว เดี๋ยวผมดูชื่อก่อนแป๊บนึง เอาสั้นๆแล้วกันครับอย่าไปพูดชื่อยาวเลย โกเกนสึ ถ้าผมอ่านถูกนะโกเกนสึ นี่ครับสุดฝีมือแล้ว ได้ เท่านี้เนี่ย <laughs> คันนี้ ยากชิบหายครับ แล้วก็ ไอ้พวกที่ body สีแดงนะ body สีแดงเนี่ยแล้วจะให้มันเป็นสีขาวเนี่ยต้องรองพื้นให้ดีนะครับ ถ้ารองพื้นไม่ดีเนี่ยสีแดงแม่งลอยขึ้นมาเลย จากพ่นสีขาวเนี่ยมันจะกลายเป็นสีชมพูนะครับ ผมเคยมาแล้วนะ ตัว Tiger Red อ่ะ จะให้เป็นสีขาวแม่งตามขอบเนี่ยขึ้นสีชมพูเลย ต้อง พ่น ไปก่อนแล้วก็ เคลือบแลกเกอร์แม่งเลยครับเคลือบแลกเกอร์ หนึ่ง เค อ่ะ แล้วก็ขัดขัดหน่อยแล้วก็พ่นสีขาว ทับทับไปเรื่อยๆ จนมันกบสีชมพูอ่ะ นะครับเรียบร้อย ส่วน คันสุดท้ายนะครับไดโน่ นี่ไอ้ไดโน่คันนี้ ยังไม่เสร็จสักทีเลยครับสีเขียว <laughs> เดี๋ยวสั่งสีเขียวหาสีเขียวก่อน มันมีสีเขียวหลายเขียวมากเลย ไอ้คันนี้สติกเกอร์มีแล้วสั่งมารอแล้วสติกเกอร์ เดี๋ยวเอาเขียว เขียวยามาฮ่าด้วยครับ น่าจะเป็นเขียวเมทัลลิกนี่เนี่ย สีของซามูไรอ่ะ มันน่าจะใกล้เคียง ในการ์ตูน มากที่สุดแล้วมั้ง นี่เหลือคันสุดท้ายนะครับที่จะทำสีอ่ะ ตอนนั้นก็เสร็จหมดแล้ว ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ไอ้พวกทำสีเนี่ยเอาไปแข่งไม่ได้นะครับ กติกาห้ามทำสี แต่ถ้าแข่งกับเพื่อนกันเองเนี่ย เล่นไปเถอะไม่มีปัญหา แต่สีมันก็จะถลอกปอกเปิก เสียดายครับ เอารถเดิมๆไปแข่งเลยว่ะ ไอ้พวกนี้ก็จอดโชว์สวยๆ เจอใหม่คลิปต่อไปครับไปละ